ป้าจุกบอกได้คำเดียวว่าป้าจุก happy <laughs> เก้าชิดเก้าชิด
ในยุคที่ผู้สูงอายุนะคะมีจำนวนมากขึ้น แล้วก็มีช่วงชีวิตที่ยาวนานมากขึ้น ทำยังไงนะคะที่จะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี และการออกกำลังกายค่ะก็เป็นส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็อยู่กับพวกเราได้ไปอีกนานๆค่ะ จริงๆตัวเองเนี่ยเป็นสัตวแพทย์นะคะ เราก็พัฒนาเครื่องมือที่ใช้ในสัตว์เลี้ยงมาก่อน เราก็พบว่าน้องที่อาจจะเริ่มมีอายุก็เริ่มมีความเสื่อมของร่างกาย ตรงนี้เนี่ยเครื่องของเราเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยพยุงน้ำหนักน้องนะคะ แล้วก็ทำให้น้องสามารถที่จะเดินในน้ำได้ แล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายได้นะคะ เราก็เลยมองว่าตัวเครื่องสายพานในน้ำเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับมนุษย์ด้วยค่ะ เครื่องนี้นะคะเรียกว่าเครื่อง Power Cube นะคะ เหมือนเราไปเดินลู่บนบกอะค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีความเรียกว่าไงปลอดภัยกับข้อต่อต่างๆมากกว่าการเดินบนบกนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยเราปรับระดับน้ำให้มีความอุ่น เข้าไปแล้วรู้สึกสบายเหมือนไปสปา แต่เราได้ออกกำลังกายด้วยแบบนี้นะคะ ตัวผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะใช้เครื่องได้เองแต่ว่าณที่ที่เราไปตั้งเครื่องเนี่ยก็อาจจะมีเรียกว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาที่คอยให้คำแนะนำในการออกกำลังกายต่างๆ ในส่วนของโรงแรมที่มาทำเรื่อง wellness มากขึ้นนะคะ ในส่วนของ nursing home ต่างๆที่ดูแลผู้สูงอายุก็มีมากขึ้น ที่อยู่อาศัยพวกนี้ค่ะก็เริ่มมีความต้องการที่จะได้เครื่องมือต่างๆเพื่อดูแลผู้สูงอายุ ในอนาคตตัว Power Cube แล้วก็อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในสระว่ายน้ำต่างๆเนี่ยค่ะก็จะถูกเอาไปติดตั้งนะคะตามศูนย์ต่างๆที่ดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้ค่ะ ก็เครื่องของเรานะคะ ตอนนี้ก็มีติดตั้งที่บริษัท Aquatrek Solution นะคะ แถวๆศาลายาค่ะ อยากให้มาทดลองใช้กันเยอะๆนะคะ ก็จะอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อครั้งเท่านั้นนะคะ ความตั้งใจในการพัฒนาเครื่องนี้นะคะ เราต้องการที่จะช่วยดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน มาป้องกันกันนะวันนี้มาออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง ด้วยวิธีการที่ปลอดภัยกับข้อต่อต่างๆเนี่ยนะคะ ผู้สูงอายุนะคะก็จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วก็แข็งแรงนะคะ ก็เปลี่ยนจากการรักษามาเป็นเชิงป้องกันแทนกันค่ะ